อันนะครับผมในคลิปนี้นั้นนะครับ ก็ จะมาพูดถึงในเรื่องของ คาบูนะครับผมขึ้นอยู่กับเจ้าสองตัวนี้นะครับผมเนี่ย แค่สองตัวนี้แหละมันจะมีอยู่ห้าล็อกนะครับผมเนี่ยครับผม สวัสดีครับผมท่านผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมมาอยู่กับช่อง Big Boss หนุ่มอีสานเหมือนเดิมนะครับผม อันนะครับผมในคลิปนี้นั้นนะครับ ก็ จะมาพูดถึงในเรื่องของ คาบูนะครับผม ตัวนี้จะเป็นคาบู Npor นะครับผมก็ในคลิปที่แล้วนะครับผมหรือว่าคลิปเมื่อวานนี้นะครับผมที่ผมได้ลงไปนะครับ ก็คือผมได้เปลี่ยนคาบูตัวนี้นะครับผม เนี่ย คาบู Npor ตัวนี้ออกนะครับ ซึ่งมันเป็นคาบูเทียมนะครับผมก็มีคน ทักเข้ามานะครับผมว่าอยากให้ผมแจกนะครับผมแล้วก็มีคอมเมนต์นะครับผม ก็อยากให้ผมแจกตัวนี้นะครับผมแต่ว่า นะครับผม ผมไม่แจก เพราะอะไรนะครับผม อ่ะ ไม่ใช่ว่าผมไม่อยากแจกนะครับผมแต่ว่าคาบูตัวนี้มันใช้ไม่ได้นะครับผมมันใช้ไม่ได้เลยนะครับผม จูนยังไงก็ไม่ลงตัวนะครับตัวนี้ มันคือคาบูที่เสียแล้วนะครับ ถ้าถามว่าใส่สตาร์ทติด ไหม ติดนะครับแต่ขับไม่ได้นะครับผม มันมีอาการวอด สะดุดสะดุดทุกเกียร์เลยนะครับผม แล้วก็จะไล่น้ำมันแบบเบอร์ไหนเบอร์ไหนมันก็สะดุดนะครับผมคือมันใช้ไม่ได้เลยนะผมเอาง่ายๆคือมันพังนะครับผมก็เลยถ้าแจกไปก็เดี๋ยวมัน มันเสียค่าส่งอีกนะครับผมถ้าจะซื้อชุดซ่อมมาใส่ก็ผมอยาก มันก็แบบ ขนาดผมจูนแล้วนะครับผมมันก็ยังไม่ลงตัวนะครับผมก็ถ้าดีก็ซื้อคาบูตัวใหม่ใส่เลยนะครับผมตัวนี้ผมก็ใช้มาประมาณปีกว่าแล้วจนลูกชักมัน มันบาดหมดแล้วนะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ นี่นะครับ ลูกชักพังแล้วนะครับ ตัวนี้ก็พังนะครับผมมันสึกหมดแล้วพูดง่ายก็คือคาบูที่สึกแล้วนะครับผมเป็นคาบูเทียมนะครับผม ยังไงก็ตามว่านั่นแหละนะครับผมคาบูเทียมก็ มันเทียมนะครับผมได้เป็นแบบนี้แหละนะครับผม อ่ะนะครับผม ก็เดี๋ยวมาเข้าเรื่องกันเลยนะครับผม ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับผม ก็จะมาจูนคาบู Npor เนี่ยแหละนะครับผมที่ใส่กับอ่า เทน่านะครับผม นะครับผมก็ สำหรับใครถ้าถามว่าจูนคาบูเด็ดจูนยังไงนะครับผมก็ไล่เหมือนกันนะครับผมกับคาบู Npor คาบู Npor กับคาบูเด็ดนะครับผมไล่เหมือนกันนะครับผมแต่ว่า คาบู Npor เนี่ยจะใหญ่กว่านะครับผมแล้วก็แบบปากคาบูใหญ่กว่าก็อาจจะไล่น้ำมันตัวนี้อาจจะได้ไล่น้ำมันเบอร์อ่าไล่นุ่มหนูเบอร์เล็กกว่าที่เป็นคาบูเด็ดนะครับผมประมาณนี้นะครับ ก็ แต่ว่าอย่างน้อยก็เอามาทำคลิปเนี่ยแหละนะครับผมแต่มันใช้ไม่ได้นะผมตัวนี้คือใช้ไม่ได้นะผมผมก็เลยไม่อยากแจกไปนะผมมันใช้ไม่ได้จริงๆนะครับผมก็ขออภัยด้วยนะครับผม ส่วนคาบูที่ผมใส่นะผมอ่ะเดี๋ยวพูดก่อนคาบูที่ผมใส่ตัวนี้เป็น อ่าคาบู Npor นะครับผมเป็นคาบู Npor Super นะครับผมแล้วก็เนื้องานนะครับผม เนื้องาน เนื้องานเป็นแบบดีมากนะครับผมก็น่า ผมคิดว่าน่าจะเป็นคาบูที่เป็น คาบูแบบเกรดดีเลยนะครับผมถ้าไม่แท้ก็เกรดดีนะครับผม ใช้เนี่ยผมจูนคาบูตัวนี้นะครับผมเป็นนมหนูเบอร์ อ่าสามแปดทับร้อยสิบนะครับผมตัวนี้ ไม่ไม่ใช่ตัวที่ผมสตาร์ทปิดรอบแรกนะผมสตาร์ทปิดรอบแรกแล้วมันบอดมัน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 เหมือนแบบว่าอ๋ออ๋ออ๋อที่แรก มันเป็นเพราะน้ำมันหนานะครับผมถ้าแบบนั้นน้ำมันหนานะครับก็เรามาจูนใหม่นะครับผม แล้วผมจะให้ดูสีหัวเทียนนะผมท้ายคลิปว่าหัวเทียนที่ ใช้งานนะครับผมจะเป็นสีแบบไหนนะครับผม อ่ะนะครับผม ก็มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับผม อันดับแรกนะครับผม การที่เราแบบว่า อยากจะ จูนนะครับผมไม่ให้มันกินน้ำมัน มันขึ้นอยู่กับตัวไหนนะครับผม ก็เห็นมีคอมเมนต์เข้ามานะครับ นี่นะครับผม มันขึ้นอยู่กับตัวนี้สองตัวนี่นะครับตัวนี้ นมหนูน้ำมันนมหนูนมหนูน้ำมันกับนมหนูอากาศนะครับเดี๋ยวผมจะถอดออกมาให้ดูนะครับ นะครับผมก็ไปเอาเครื่องมือมาเพิ่มแล้วนะครับ นะครับผมท่านผู้ชม ขึ้นอยู่กับเจ้าสองตัวนี้นะครับผมเนี่ย แค่สองตัวนี้แหละนะครับผม โอ้กล้องไม่โฟกัสเลย นะครับเนี่ยก็คือตัวนี้นะครับผม จะเป็นเบอร์สี่สิบห้านะครับผม คาบู Npor เดิมนะครับผมตัวนี้เบอร์สี่สิบห้าทับ มันจะสี่สิบห้าทับ ร้อยสี่สิบสองนะครับผมซึ่ง โอ้ กล้องไม่โฟกัส ซึ่งเอา อ่าอยากให้โฟกัสเห็นจะชัดนะครับผม โอ้มันคือไม่โฟกัสปะ อ๋อยังไงอีกเนาะ โฟกัสทำไม อ้าว เดี๋ยว จะอธิบายไปด้วยนะครับอ่ะมาแล้วครับผมซึ่งมันใหญ่มากนะผมจะให้ดูนะครับผม นี่เห็นไหมจะส่องผ่านทะลุได้เลยมันใหญ่มากนะครับผม นั่น คือถ้าจะมาใส่กับพวกเทน่าเนี่ยมันจะไม่ได้นะครับผม นุ่มนูเบอร์นี้ กินน้ำมัน หนึ่ง กินน้ำมัน สอง วิ่งไม่ออกนะครับผม แล้วก็ สีหัวเทียนมันจะเป็น สีดำนะครับผมสีดำมีคราบน้ำมันเยิ้มนะครับผมพวกนี้คือใช้ไม่ได้นะครับผม ก็คือนมหนูตัวนี้ มันจะใช้กับพวกรถร้อยห้าสิบนะครับผมพวกจะเป็นลูกสูบใหญ่ๆหน่อยถ้าเป็นลูกสูบใหญ่ๆก็ได้นะครับผมถ้าไล่เป็นลูกใหญ่ๆแต่มันก็แล้วแต่รุ่นนะครับผมบางรุ่นลูกใหญ่มันถึงใส่ใหญ่ไปมันก็ไม่วิ่งนะครับผม เพราะว่ารถมันก็แล้วแต่เหมือนกันนะผมแล้วแต่ค่ายนะครับผม มันขึ้นอยู่กับแผ่นลีดด้วยนะผมมันแล้วก็แล้วแต่รถว่าเราทำอะไรมานะครับผม นะครับผมโดยวิธีการไล่นะครับผมผมอยากให้ท่านผู้ชมเริ่มจาก เบอร์อ่าสามแปด สามแปดตัวนี้เป็นเบอร์สามแปดหรือว่าเบอร์สามห้าก็ได้นะครับผม ส่วนตัวนี้เป็นเบอร์ร้อยสิบนะครับผมลองไปไล่ดูนะครับผมสามแปดทับร้อยสิบนะครับผมในเรื่องของการกินน้ำมันนะครับผม จะหมดปัญหาไปนะครับผมตัวนี้การกินน้ำมันหมดปัญหาไปแน่นอนนะครับผมเพราะว่า นมหนูมัน เล็ก แต่ว่าเรามันก็จะเหมือนเราใส่คาบูเล็กนะครับผมแต่ว่า อ่ามัน พวกคาบูใหญ่มันจะดีกว่านะครับผมน้ำมันมันจะลงเสถียรกว่ากันนะครับผม ลงสม่ำเสมอนะผมกินสม่ำเสมอพวกนี้ ดีมากนะผมถ้าเปรียบเทียบคาบูเดิมกับคาบูNporส่วนตัวผมแล้วนะครับผมผมชอบคาบูNporนะครับผม ถ้าจะใส่คาบูแดดก็ได้นะผมคาบูแดดก็ไล่แบบเดียวกันนะครับผมมันขึ้นอยู่กับตัวนี้นะครับผม แล้วก็อีกตัวอีกหนึ่งตัวนะครับผม เนี่ย อีกหนึ่งตัวอยู่นี้นะครับผม นี่นะครับผมถ้าเราหาเบอร์ตัวนี้นะครับผมสมมติว่าเราได้เบอร์สามแปดทับร้อยสิบนะครับผมหรือว่าอาจจะเป็นเบอร์สี่สิบทับ ร้อยสิบห้าร้อยสิบสองสมมตินะครับ เราหาไม่ได้นะผมเป็นเบอร์ที่เราต้องการ อีกหนึ่งวิธีก็คือเราต้องขยับตัวนี้นะครับผม ขยับตัวเข็มนะครับผมขยับตัวเข็มเร่งนะครับผม เข็มเร่งตัวนี้นะครับผมเป็นนมหนูเขาเรียกว่าหางหนูหรือเปล่า น่าจะเป็นหางหนูนี่แหละนะครับผม เขาเรียกประมาณนี้แหละนะครับอ่ะนะครับผมเดี๋ยวถอดให้ดูนะครับ นี่นะครับผม อันดับแรกนะผมให้เราเอาไว้ตรงล็อกกลางนะครับผม อ่า ตัวนี้นะครับผมตัวล็อก ตัวล็อกหางนะครับผมให้เราไว้ที่ล็อกกลางนะครับผม ถ้ามันหนาหรือบางนะครับผมถ้ายิ่งถ้าเราเอาขึ้นนะครับผม ถ้าเราขึ้นนี่ก็คือการตั้งน้ำมันนะผมถ้าไม่อยากหาถ้าหานมหนูเบอร์ที่ อ่า เบอร์ที่แบบว่า อ่าไม่ได้ต้องการนะผมก็คือแต่ว่าใกล้เคียงก็ขยับหาตัวนี้นะผมแต่ว่า เวลาการจูนนะผมการจูนถ้าเราหาน่ะก็อยากให้เอาไว้ล็อกกลางก่อนนะครับผมไว้ล็อกกลางนะครับผมแต่ว่าถ้าน้ำมันน้ำมันมันหนาเกินไปนะผมก็ให้เราขยับขึ้นนะผมขยับขึ้นตัวนี้ ทีละเข็มทีละเข็มนะครับผมไอทีละล็อกทีละล็อก มันจะมีอยู่ประมาณมันจะมีอยู่ห้าล็อกนะครับผมเนี่ย ถ้าเราขยับขึ้น น้ำมันจะยิ่งบางนะครับผมน้ำมันจะยิ่งบางนะครับผมถ้าขยับขึ้น แต่ว่าถ้าเราเลื่อนลง น้ำมันมันจะหนานะครับผม หลักการมีประมาณนี้นะครับผม นะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับการไล่คาบูนะครับผม เดี๋ยวในเรื่องของสีหัวเทียนนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาแกะให้ดูว่าสีหัวเทียนที่สมบูรณ์นั้นนะครับผมมันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมไปเอาเครื่องมือก่อนนะครับผม อ่านะครับผมก็คือว่า อันดับแรกนะครับผมเดี๋ยวผมจะถอดหัวนกกระจอกออกก่อนนะครับผม แล้วจะแกะให้ดูนะครับผม เปรียบเทียบให้ดูสีหัวเทียนนะครับผมว่ามันจะแต่ว่าตัวนี้นะครับผมผมบอกนะครับผมว่าไม่ใช่หัวเทียนใหม่นะผมมันคือหัวเทียน หัวเทียนที่อยู่ในรถอยู่แล้วนะครับผมไล่ตั้งแต่น้ำมันหนาบ้างมีบางบ้าง ก็จนมาตอนนี้นะครับผมก็ลงตัวนะครับผม ใช้ไปนานๆนะครับ ถ้าเป็นคาบูอ่าถ้าเป็น ถ้าอยากจะไล่ให้เห็นผลชัดเจนนะผมก็เปลี่ยนหัวเทียนใหม่นะผมที่หลอดมันยังขาวๆนะครับผม อ่ะเดี๋ยวตัวนี้ผมจะ ตัวนี้มันยังเปียกๆนะครับผมเพราะว่ารถจอดทิ้งไว้นะครับผมตัวนี้มันจะเปียกนะครับผมก็คือรถจอดทิ้งนะครับผมตัวนี้ไม่ใช่น้ำมันหนานะครับ ก็คือตัวนี้เป็นรถจอดทิ้งนะครับผม นี่ ตามนี่มันจะเห็นอยู่นะครับผมว่าด้านในมันแดงๆด้านในจะแดงๆนะครับผม จะเป็นแดงๆนะครับผมก็คือ เวลาให้เช็คนะครับผม ไม่ต้องถอดรถที่จอดทิ้งไว้นานข้ามคืนสามสองวัน <laughs> แบบวันสองวันแบบผมนะครับผม ก็คือว่า ให้เช็คตอนที่เราแบบว่าสตาร์ทติดคีย์มาใหม่ๆนะครับผมก็คือตอนหัวเทียนยังร้อนนะครับผมมันจะมันจะแห้งนะครับผมตัวนี้มันจะแห้ง มันจะ เราเช็คดูเลยนะครับผมแต่ว่าถ้าน้ำมันหนาถึงสตาร์ทยังไงมันก็เปียกนะครับผมตัวนี้ แต่ว่าตัวนี้มันมันเปียกเพราะว่าอ่ารถจอดทิ้งนะครับผมจอดจอด ปล่อยไว้นะครับผมเพราะว่าคลิปเมื่อวานเนี่ยผมถ่ายตั้งแต่วันก่อนนะครับผมเพราะว่าผมถ่ายสองคลิปแล้วก็จอดทิ้งไว้เลยนะครับผม อ่านะครับผมมันจะเป็นประมาณนี้นะครับผมแต่ว่า มันจะแห้งนะผมใช้งานจริงๆมันจะแห้งแต่ว่าผมไม่อยากสตาร์ทให้ดูนะผมเพราะว่ามัน เสียงมันดังนะครับผมเสียงมันดัง อ่านะครับผม เดี๋ยว อ่ะสีหัวเทียนที่ สมบูรณ์นะครับผม เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปภาพประกอบด้วยนะครับผม ก็คือตรงนี้นะครับผมมันจะเป็นสีอ่า แดงๆด้านนอกฉ่ำสองทีนิดๆนะครับผมแต่ว่า ในรูปภาพนะครับผมมันอาจจะมันอาจจะขาวเกินไปนะครับผมแต่ว่ามันจะ เวลาใช้จริงจูนจริงนะผมต้องสีเข้มกว่าในรูปภาพนะผมที่ผมขึ้นนะครับผม อ่าจะประมาณนี้นะครับผมตัวนี้ก็คือตัวอย่างนะครับผม แต่ว่าเดี๋ยวถ้าผมถ้าผมขับสตาร์ท ผมไม่ได้ถ่ายไว้ดูนะครับผมตอนที่ผมไล่นะครับผม เพราะว่ามันต้อง ไล่ไปทีละนิดทีละนิดนะครับผม วิธีการขยับพวกนมหนูนะครับผมก็คือขยับลงทีละห้าทีละสองทีละสามขยับขึ้นขยับลงทีละประมาณนี้นะครับผม ตัวนี้ก็ ค่อยๆขยับตามนะครับผมก็คือไล่ตัวนี้ก่อนนะครับผม ไล่ตัวนี้ก่อน ตัวนี้แล้วก็ค่อยมาไล่ตัวนี้นะครับผมตามนะครับ อ่ะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวจะให้ฟังเสียงนะครับผมคันนี้ที่ไล่อ่า สาม เอ้สามแปดทับ อ่าร้อยสิบนะครับผม เดี๋ยวนะครับผม หามุมกล้องที่โอเคโอเคแป๊บนึง อ่ะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้น่าจะตัวนี้ก็คือจูนน้ำมันรอบครึ่งนะครับผม สตาร์ทเรื่องสตาร์ทไม่ต้องเปิดโช้คไม่ต้องอะไรนะครับผม ตัวนี้ผมไม่ได้ warm เครื่องมาเลยนะครับผม เย็นๆนะครับ เราสตาร์ทให้ดูนะครับผม ไม่ต้องเบิ้ลด้วย นี่นะครับผม คาบูที่ดีนะครับผมมันจะจูนได้แบบนี้นะครับผมแต่มันก็แล้วแต่รุ่นนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นพวกจูนน้ำมันหนานะครับผม ต้องปิดคาบูด้วยเปิดอะไรด้วยนะผม ตัวนี้ก็คือผมจูนแบบพอดีเลยนะครับผม ตัวนี้แช่ยาวได้นะครับผม ไม่มีปัญหานะครับผม นี่ครับจะให้ฟังเสียงท่อนะครับ ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวบิดให้ฟังนะครับผม เอาประมาณนี้พอนะครับผมพอหอมปากหอมคอนะครับผม เดี๋ยวเครื่องร้อนยัง ท่อเริ่มหมุนๆแล้วนะครับผม อ่ะ ประมาณนี้ นะครับผม วิธีการอ่า ไล่นมหนู นะครับผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าครับผมว่าจะเป็นคลิปอะไรนะครับผม ก็ผมขอตัวลาไปก่อนครับผมเดี๋ยวไปทำงานต่อนะครับผม ขอบคุณครับผม